5 นาทีกับคำศัพท์พื้นฐานป.5 ไป กฎหมาย กตัญญู กบในกะลาครอบ กบเลือกนาย กรณี กรรโชก กัน กรรม กรรมสิทธิ์ กร่อน กระจัดกระจาย กระเช้า กระโชก กระเซอะกระเซิง กระดาษ กระโดน กระต่ายตื่นตูม กระตุก กระทั่ง กระทาย กระทิง กระแทก กระเปาะ กระเพื่อม กระสวย กราบเรือ กริ้ว กรุงเทพ กฤษณา กล กลมกลืน กล้อง กลั่นแกล้ง กล้า กล้าแกร่ง กล้าหาญ กล้าหาญชาญชัย กวีพื้นบ้าน กษัตริย์ กสิกรรม กสิกิจ กองกูล กอบ กอสวะ กะพริบ กะรุ่งกะริ่ง กะเรียง กะโหลก กังวล กังหัน กันดาร กัลยา กายา การ์ตูน กำดัด กำนัน กำเนิด กำบัง กำพร้า กิ้งก่าได้ทอง กิจจา กินนอน กิริยา กิโลเมตร กุมาร กูล เกย เกรอะ เกศ เกษา เกษตร เกษมสาร เกียรติ แกรง แกล้ม แกละ แกว่ง แกว่งไกว แก้วสารพัดนึก โกรน ขนาด ขนานนาม ขบขัน ขบคิด ขมันขมี ขมีขมัน ขโมย ขยัน ขยับ ขยาย ขรัวตา ขรุขระ ขลาด ขลาดกลัว ขลุก ขวักไขว่ ขวัญ ค้อง ขอโทษ ขมุกขมอม จงทำตามผู้ที่ทำดี ไปลองหัดออกเสียงกันดูนะคะเด็กๆ บาย